Healthy Full ไทย กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะ กดเลย อาหารที่ช่วยบำรุงสมองลูกน้อย ความฉลาดของลูกสามารถสร้างได้ตั้งแต่ยังเด็ก คุณแม่ควรเลือกอาหารที่มีประโยชน์สำหรับลูก เพื่อช่วยพัฒนาสมองของลูกน้อย ให้มีพัฒนาการเต็มที่นะคะ อาหารที่ช่วยบำรุงสมองของลูกน้อยมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เนื้อปลา เนื่องจากสมองของคนประกอบไปด้วยไขมัน ดังนั้นเราจึงควรบำรุงสมองของลูกน้อย ด้วยไขมันชั้นดี อย่างเนื้อปลา เช่น ปลาทู ปลาซาดีน ปลาแซลมอน ที่อุดมไปด้วยกรดไขมัน โอเมก้า สาม ดี เอช เอ และ อี พี เอ หากลูกน้อยรับประทานได้ทั้งสามมื้อจะดีมากค่ะ สอง ถั่ว ช่วยเสริมความจำและบำรุงสมอง อุดมไปด้วยโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตค่ะ สาม ธัญพืช ตัวอย่างเช่นซีเรียลธัญพืช รำข้าว ข้าวซ้อมมือ มีเส้นใยและให้พลังงานสูง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และมีวิตามิน บี ช่วยในเรื่องความทรงจำและบำรุงสมองของเด็ก สี่ ไข่ไก่ ในไข่ไก่มีสังกะสีและธาตุเหล็ก ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสมอง และอุดมไปด้วยโปรตีน โดยเฉพาะไข่แดงมีโปรตีนเยอะที่สุด เด็กๆควรรับประทานอย่างน้อยวันละหนึ่งฟองค่ะ ห้า ผลเบอร์รี่ต่างๆ จะช่วยเรื่องความจำของระบบประสาทและสมอง ในผลเบอร์รี่จะมีวิตามินซีและโอเมก้าสาม หก เนย มีสารอาหารที่ช่วยบำรุงสมอง เพิ่มความจำ และยังต่อต้านอนุมูลอิสระได้อีกด้วย คุณแม่อย่าลืมหาอาหารทั้งหมดนี้ให้เด็กๆทานเป็นประจำด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Healthy Full ด้วยนะคะ กดเลย